เอาจะแหละยกก่อนนะ โอเคครับรอบ แรกนะครับผม ขอเสียงหน่อยแดน โอเคครับผมเริ่มได้ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
น้องสกินคนแรกเอาไป ไม่ถูกครับวางลง ไปต่อแถวต่อครับ
แค่แรก
เอาเต้นก่อนครับจ้าน้อยเต้นก่อน
เต้นก่อนเต้น
เอา
เอาเลขไหนดี
จริงจังวันนี้เร็วๆเด้อ เก้ากันอีกเหรอ
ตั้งเลยโอเคครับเลข5ไม่ตรงครับผมเอาลงเอาลง
โอ้ย เอาให้ได้นะแต่ให้ได้
อันนี้4ใช่ไหม ไม่ถูกครับผมเอาลงเลย โอ้ได้ยากจังวะอยู่ว่าวางไงอีกเลย
นี่ละต้องเรียกง่าย
ไม่ตรงครับผม
อันไหนแล้วมัน
พี่เป็ดยกหน่อย น้ำโคครับผมเบอร์8พี่เป็ดได้ครับผม ดึงเลยครับดึงเลย ดึงไปเลยดึงเลยดึงให้ขาดหลุดไปเลย เอาลงต่อ ไปต่อแถวต่อครับ น้องเอครับคนที่ดวงดีที่สุดของค่ำคืนนี้ ไม่ตรงครับผม จำเขาเนี่ยหลักเขาเอาขวดมันลงใต้ซื้อนี่มันบ่ตรง
อย่าดูยาก
จำเขาเนี่ยว่าเขาลงใต้อย่างนี้ เขียวไม่ตรงครับผม อันนี้อะไร5เคดีตรงครับผม
น้องกระดุมดวงดีจังเลย
ยกนี้
เอายังมีเขียวอีกวะโอ้
แล้วแต่ใครจำไม่ได้แล้วแต่นะครับใครจำไม่ได้แล้วแต่ วางยังไม่ตรงครับ จำไม่ได้เด้อว่าเขาเจ้าใส่ตรงไหนแน่1 2 3 4 1ไม่ตรงครับผม
นี่
ตรงนู้นเอายัง น้ำส้มตรงครับผม ดึงเลยดึงเลยลูก เอาย่าแม่ครับผมย่าแม่จำน้ำเขาได้ว่าเขาวางไปใส่เนี่ย
จักแล้วโอ้ยจักแม่
ตอนนั้นนั่นแหละ ช่องที่6 1 2 3 4 5 6ไม่ตรงครับผม
เราจะลงเด้อ ต่ออีกต่ออีก อะไร
เอาจะแหละยกก่อนนะ
คนแก่ไม่นอน
ว่าแล้ว
โอ้ย ปืด
สไปช่องสองไม่ตรงครับผม อันนี้คือไม่ให้เล่นแล้วนะครับเกมนี้นะ
กูบ่ได้เบิ่งเขาด่า
อันนี้คุณแม่ลำไยไม่ตรงครับผม